เพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย เมื่อวานนี้เป็นไงครับผลการออกสลากวันที่8โอ้ยใกล้เคียงครับบุดบิดพลาดไปหมดเลยครับ4ชุด4สูตรครับนะครับผลการออกสลาก ออกเลยนะครับ702ล่าง63ใช่ไหมครับ เราพลาดหมดเลยครับ702ล่าง63สูตรเราไม่เข้าครับ ไม่เข้าสักสูตรเลยครับ เลขล่างครับ2002นี่ครับไปออกเลขบนเหมือนไอ้ตัวจำได้ไหมครับ68 86ไม่เป็นไรครับมาว่ากันใหม่งวดหน้า9 มีนาคมครับมีให้ทุกวันครับเรามาลองดูนะครับพลาดพลั้งเป็นเรื่องธรรมดา โอเคครับผมก็เลยไปจัดชุดสูตรมาใหม่หมดเลยนะครับวันนี้ ทั้ง4สูตรนะครับเริ่มจากคลิปนี้ครับ3ตัวบน สถิติของสูตรถูก5งวดติดครับเราจะมาวิเคราะห์วันที่9 มีนาคมนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเคนะครับ เราจะเริ่มวิเคราะห์ย้อนหลังไป6งวดแต่เราจะดูสูตรที่มันหลุดไปงวดแรก มันอาจจะเข้ามาก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างวิธีการคำนวณครับ เราจะเริ่มจาก เราจะวิเคราะห์หาวันที่3มีนาคมนะครับใช้ผลการออกสลากงวดก่อนหน้า คืองวดที่2มีนาคมเราใช้หลักร้อยคูณ1หลัก10คูณ1หลักหน่วยคูณ1ในที่นี้คือ5บวกคูณ1เป็น5 0คูณ1เป็น0 5คูณ1เป็น5บวกกันครับได้เท่ากับเลข10ทีนี้เราไปบวกตัวเลขคงที่ครับบวก1คงที่เป็น11ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข1ทีนี้ถัดไปเลยครับถัดไป1เป็น2ถัดไป2เป็น4ถัดไป1เป็น5ถัดไป2เป็น7 1 2 4 5 7ครับคาดว่าจะมา3ตัวบนแต่งวดแรกคาดว่าผิดนะครับ3มีนาคม310ครับเข้าแค่เลขตัวเดียวครับเลข1ผิดพลาดครับ นี่แหละครับคือ สูตรที่มันหลุดงวดแรกมาดูงวดต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง งวดวันที่4มีนาคมนะครับ4มีนาคม เช่นเดิมครับหลักร้อย3 1เป็น3หลัก10 3 1คูณ1เป็น1หลักหน่วยครับ0คูณ1เป็น0นะครับบวกกัน เราได้เป็นเลข4ครับบวก1คงที่เป็นเลข5ตัดเป็น1เป็นเลข6ตัดไป2แต้มเลข8ครับตัดเป็น1แต้มเลข9แล้วก็ตัดไป2แต้มเป็นเลข1 5 6 8 9 1ผลการออกครับ3ตัวบนออก1 5 5มี1มี5มี5ครบถูกต้องเป็นงวดแรกในงวดที่4มีนาคมนี้เองนะครับที่ถูกเป็นงวดแรก ก็ มาดูต่อไปครับเฟ้นหา3ตัวบนต่อไปนะครับงวดวันที่5มีนาคม503ผมเขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับ หลักร้อยครับได้เลข1ได้5ได้5รวมกันครับบวกกันเป็น11บวก1เลข2เลข3ถัดไป2เป็นเลข5ถัดไป1เป็นเลข6ถัดไป2เป็นเลข8 2 3 5 6 8ครับ5มีนาคมออก2 8 6มี2มี8มี6โอเคครับถูกต้องครบ3ตัว เรียบร้อยครับครบ3ตัวบนสูตรใหม่ครับใหม่ล่าสุด ใหม่ๆเลยครับมาแรงๆ2งวดผ่านไปถูกต้องครับมางวดที่3 2 1เป็น2 8 1เป็น8 6 1เป็น6บวกกันเป็น16บวก1เป็นเลข7เลข8เลข0เลข1เลข3ผลการออกอะไรครับ807มี8มี0มี7ถูกต้องครบ3ตัวบน3งวดผ่านครับ3งวดถูกต้องมาแล้วมา งวดที่4ครับเราได้เป็น807 ได้เป็น15ครับบนเป็น6เป็น7เป็น9เป็น0เป็น2ผลการออกครับวันที่5เป็น6วันที่7ครับวันที่7มีนาคมครับ6 7 2มี6มี7มี2ครบ3ตัวบนถูกต้องครับ นี่นะครับถูกเป็น4งวดติดเลยนะครับเราเฟ้นหา3ตัวบนอยู่ยังไม่พลาดครับสูตร มาดูงวดวันที่8มีนาคมครับที่ผ่านมาล่าสุดเป็นสูตรที่ใช่ครับแต่เราไม่ได้เอามาลงนะครับงวดที่แล้วเราไม่ได้เอามาลง เรามาลงงวดวันที่9นี่ครับงวดนี้เรามาลองดูกันครับ งวดที่ผ่านมาเราคำนวณได้เป็น6 1เป็น6ครับ7 1เป็น7 2 1เป็น2บวกกันเป็น15ครับ15บวก1เป็นเลข6เลข7เลข9เลข0เลข2ผลการออก702ครับมี7มี0มี2เป็นว่าครบ5งวดติด สถิติผ่านครับ มาดูงวดที่7งวดที่6สิครับงวดที่6วันที่9มีนาคมที่จะถึงนี้ครับ เราคำนวณได้เลขอะไรกันบ้าง7 1เป็น7หลักร้อยครับหลัก10 0 1เป็น0หลักหน่วย2คูณ1เป็น2บวกกันเป็นเลข9ครับ บวกดูเลขคงที่ตัวแรกครับได้เป็นเลข0ถัดไป1เป็น1ถัดไป2แต้มเป็น3ถัดไป1แต้มเป็น4ถัดไป2แต้มเป็น6ชอบบ้างไหมครับผมชอบเลข6ครับผมชอบเลข6มีครั้งหนึ่งผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ ก็เป็นที่สังเกตผมก็ชอบสังเกตดูนะครับตัวเลขมันรู้สึกคุ้นๆหน้าคุ้นตายังไงไม่รู้ครับวนไปวนมานะครับเอา3ตัวบนเราได้เป็น0 1 3 4 6อันนี้ผมนอกเรื่องนิดนึงนะครับผมมีอะไรให้ดูนิดนึง สังเกตดูนะครับตัวเลขเอาแค่2ตัวล่างก่อนก็ได้ครับ2ตัวล่างตัวนี้8 7นะครับแล้วก็หมอก2 4สังเกตก่อนนะครับแล้วมันก็ยังไม่มีคุ้นๆนะครับมา05พอมา05เริ่มคุ้นนะครับเลข7ลงมาแล้วครับเลข7แล้วก็เลข0ก็ลงมาแล้วครับเลข0เลข8คู่เลข7อยู่นี่นะครับ8 7นะครับ7เริ่มลงมานะครับ3งวดนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับสังเกตไม่เหมือนกันพอเหมือนกันเสร็จปุ๊บ70ลงมาเริ่มเหมือนกันนะครับพอเหมือนกันแล้วอะไรลงครับเรียกเพื่อนกันลงมา เลข0ก็ลงมาแล้วครับ3งวดตัวซ้อนนะครับเลข7ลงมาแล้วต่อมางวด8ครับเลข8ลงมาแทน0 8 0มันจะคล้ายๆกับ3ตัวบนแต่ผมจะชี้อะไรให้ดูนะครับ หลังจากนั้นครับ พอมันลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ8 7ลงมา7ลงมาแล้ว8ลงมาแล้ว0ลงมาแล้วต่อมาจะเห็นอะไรไหมครับเลข5ต่อมาผมว่าออกชอบผมชอบ25นะครับ25หรือ26อะไรทำนองนั้นนะครับ เลข6กับเลข5แล้วก็มา65 65แล้ว6ก็ลงมาครับ6ลงมา3ต่อมาเลข3คราวนี้ไม่เหมือนกัน ผมก็กลัวว่า งวดต่อไปใช่ไหมครับอาจจะมี3 3 5หรือไม่ก็3 2 3 4อะไรทำนองนั้น ก็เป็นไปได้ครับ3 4แต่คราวนี้มาดู3ตัวบน505 505 505นะครับเลข0ลงมา1ตัวเลขซ้ำๆกันนะครับเลข0ลงมา1ตัวเสร็จแล้วคู่ของ0เหมือนเลข8กับ7นะคู่ของ0มาปุ๊บเป็น55แล้วก็เข้ามา155จริงๆครับ155แต่มันออกมาแล้วผมว่าตัวเลขมันคุ้นๆเฉยๆครับมันออกมาบ่อย นะครับ155แต่คราวนี้มันออกมาไม่เหมือนกันกับ286ไม่เป็นไร เลข8ก็ลงมาอีกมาซ้ำกันเลข8เหมือนเดิม807 807จาก807มันก็ลงมาอีกตัวหนึ่งมันก็มัน เลข6คู่เลข8นะครับพอถัดมาเลข6คู่เลข8ลงมาเลข6ลงมาครับแล้วก็807เอาเลข7ลงมา6กับ7ใส่มานี่2คู่8ก็2ก็มาอีก นี่นะครับพอ8มันลงมาใช่ไหมครับ807 807คู่8ก็คือ26 26ตัวนี้คู่8ก็คือ807นะครับคู่826ก็เป็น70 726 672พอ672มันก็ลงมาอีกแล้วครับเลข7ก็มา7อีก72ก็ลงมาอีกแล้วครับ2เลข0 0 807ทั้ง7ครับ807 0มันก็ลงมา คือผมกำลังพูดว่าตัวเลขมัน เอ๊ะ มันเคยออกมาแล้วบางตัวมันก็ออกมาซ้ำๆกันนะครับสังเกตตัวเลขไหนไม่เคยออกมาช่วงนี้ครับเลข9หายไปไหนครับเลข1หายไปไหนสังเกตไหมครับเลข1เลข9ไม่เห็น194 4ออกมานิดเดียวครับ194ถูกไหมครับ เลข3มางวดเดียวเลข4มางวดเดียวเลข1หายไปเลยครับ เลข9ก็หายนะครับ1กับ9นี่หายไปนานไม่แน่อาจจะมางวดนี้ก็ได้ครับโอเคครับก็สังเกตดูแค่นั้นแหละครับว่า อย่างเช่น65งวดก่อนนั้นหวยรัฐบาลมันออก5665มันก็เข้ามา เลขเบิ้ลมันก็ออกไปออกหวยจากฮานอยนะครับฮานอยมันออก661155 5511ใช่ไหม665511มันก็ไปออก หวยลาวนะครับ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันครับปกติเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลเลขตองไม่ได้ออกง่ายๆนะครับแต่ช่วงนี้ออกถี่เป็นว่าเล่นตั้งแต่ฮานอยออกมา3งวดซ้อนแล้วก็ไปออกลูกหวยลาวหวยลาวมันก็ออกมาอะไรครับ2777อย่างเงี้ย7722อย่างเงี้ยออกเบิ้ลกัน2งวดติดเหมือนกันเลยครับโอเคครับผมไอ้นี่ก็คือเป็นข้อสังเกตแค่นั้นแหละครับว่าตัวเลขมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดคลับคล้ายคลับคลาไปก็จับตัวเลขแถวนี้แหละครับที่มันเคยออกมาแล้วออกมาเป็นตัวเลขหลัก นะครับแต่หรือไม่ก็แหกไปเลยครับเป็น1991ไปเลยครับ โอเคนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เป็นสูตรใหม่นะครับอย่าลืมครับ3ตัวบน ผมแค่เสนอแนะแนวความคิดเฉยๆนะครับเสนอแนะเป็นแนวทางเพื่อช่วยท่านในการตัดสินใจ การตัดสินใจขึ้นอยู่ตัวท่านครับเลือกสูตรที่ชอบสูตรที่ใช่ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ